สำบายดีครับ บ่าวอีสานในนิวซีแลนด์ครับ มื้อนี้พ้อกันวันที่ 11 เมษา 2563 ครับ ณ ตอนนี้ 4 โมงแลง ประเทศนิวซีแลนด์ครับ บ้านเฮาก็ 10 โมงเช้า อากาศแลงๆ ครับ บรรยากาศดีครับ ทรงครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าว กักโตครับ ตอนนี้ในช่วงกักโตอยู่ ตำเครื่องครับ ช่วงกักโตครับ หาซื้อบ่ได้ ต้องเฮ็ดกินเอง วัตถุดิบพร้อมแล้วครับ ไก่ ฟัก เครื่องแกง มาเริ่มทำกันครับ เตาไฟฟ้าครับ
นอนเล่นคุยกันดีกว่า
ร้อนแล้ว คั่วไก่ครับ เครื่องแกงครับ ให้มันหอม ให้สุกจัก 80% ให้ไก่รู้สึกฮอตสักนิดนึง ให้เข้าเครื่องแกงก่อน ใส่ฟักลงไปครับ มาปรุงรสครับ ปลาร้าครับ ขาดไม่ได้ ผงนัวครับ ซิมเบิ่งก่อน ถ้าบ่นัวเราก็เติมน้ำปลา
ไปทำเอามาเข้าประเทศอีก
ตอนนี้จีนน่ะซวย จีนนั่นแหละมันไม่น่าเลย
เฮ้ย เขาบอกว่ามันไม่ใช่นะ
เสร็จเรียบร้อยครับ อ่อมไก่ใส่ฟัก เสร็จเรียบร้อย รอกินอย่างเดียว